เติมเต็มความสุขและประสบการณ์แห่งความสนุกของทุกการเดินทาง The Mobility of Joyful Experience มาร่วมกันสนับสนุนเทคโนโลยีที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ที่งานบางกอก International Motor Show ครั้งที่ 45 27 มีนาคมถึง 7 เมษายนนี้ อาคาร Challenger และ Impact Forum Hall 4 Impact เมืองทองธานี
สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ 3 in 1 ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแคลเพล็กแคลเซียมบำรุงกระดูก สนับสนุนโดยน้ำมันงาดำเซซามิเอ็กลดความดันโลหิตต้านอนุมูลอิสระต้องขวดนี้เลย
เทศบาลตำบลบางปูจัดโครงการอบรมผู้ประกอบกิจการฟอกหนังในเขตพื้นที่เทศบาลตำบลบางปู ที่ห้องประชุม1ชั้น 5 สำนักงานเทศบาลตำบลบางปู อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ เทศบาลตำบลบางปู โดยกองช่างสุขาภิบาลบางปู จัดโครงการอบรมผู้ประกอบกิจการฟอกหนัง ในเขตพื้นที่เทศบาลตำบลบางปู โดยมีนายเมธัสแปลกพงศิริรองนายกเทศมนตรีตำบลบางปู ให้เกียรติมาเป็นประธานกล่าวเปิดงาน และมีพันจ่าเอกวัชนันท์วรางพิสุทธิ์รองปลัดเทศบาลกล่าวรายงาน พร้อมด้วยนายเพชรมงคลมายูนวิศวกรชำนาญการ วิทยากรจากสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดสมุทรปราการมาอบรมในหัวข้อ พระราชบัญญัติโรงงานพ.ศ. 2535 และแก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่ 2 พ.ศ. 2562 และในหัวข้ออุตสาหกรรมไทย กับการพัฒนาเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อม และนันทพรคงสำรวยผู้อำนวยการส่วนสิ่งแวดล้อมมาเป็นวิทยากรอบรมในหัวข้อพระราชบัญญัติส่งเสริมและรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อม พ.ศ. 2535 และกฎหมายที่เกี่ยวข้อง โดยมีคณะผู้บริหารหัวหน้าส่วนราชการสมาชิกสภาเทศบาล ตลอดจนตัวแทนสถานประกอบการฟอกหนังในเขตพื้นที่เทศบาลสมุทรปราการเข้าร่วมโครงการ จังหวัดสมุทรปราการเป็นจังหวัดที่เป็นเมืองอุตสาหกรรม ซึ่งการพัฒนาภาคอุตสาหกรรมในระยะที่ผ่านมาก่อให้เกิดปัญหาทางด้านสิ่งแวดล้อมและอาชีวอนามัยต่อสังคม เทศบาลตำบลบางปูเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ประกอบด้วยภาคอุตสาหกรรมแหล่งท่องเที่ยวชุมชนและประชากรแฝงในพื้นที่จำนวนมาก จึงส่งผลต่อการใช้ทรัพยากรเพื่อการอุปโภคบริโภคและสาธารณูปโภคในขั้นพื้นฐาน ซึ่งเกินกว่าศักยภาพของพื้นที่ที่จะรองรับได้ก่อให้เกิดปัญหาเสื่อมโทรมของทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เทศบาลตำบลบางปูได้ตระหนักถึงปัญหาดังกล่าว จึงได้ดำเนินโครงการอบรมผู้ประกอบกิจการฟอกหนังในเขตพื้นที่เทศบาลตำบลบางปู โดยการจัดอบรมถ่ายทอดองค์ความรู้ ความเข้าใจที่เกี่ยวกับข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องด้านสิ่งแวดล้อมแก่ผู้ประกอบการในเขตประกอบการฟอกหนังในพื้นที่ และหน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้องในการมีส่วนร่วม การเฝ้าระวังการเกิดปัญหามลพิษด้านต่างๆ จากการประกอบกิจการ เพื่อให้ผู้ประกอบกิจการที่เข้ารับการอบรมได้นำความรู้ความเข้าใจไปปฏิบัติ และจัดการสถานประกอบกิจการให้ถูกสุขลักษณะ และลดการปล่อยมลพิษออกสู่สิ่งแวดล้อมเพื่อประชาชนในพื้นที่มีคุณภาพอนามัยที่ดีต่อไปสำหรับโครงการอบรมผู้ประกอบกิจการฟอกหนังในเขตพื้นที่เทศบาลตำบลบางปู เป็นโครงการที่ดีและก่อให้เกิดประโยชน์ต่อสถานประกอบกิจการและประชาชนในพื้นที่ ได้ตระหนักและเห็นความสำคัญของการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เพื่อการถ่ายทอดองค์ความรู้ความเข้าใจ เกี่ยวกับกฎหมายที่เกี่ยวข้องด้านสิ่งแวดล้อมแก่ผู้ประกอบกิจการในพื้นที่ และหน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้องในการมีส่วนร่วม การเฝ้าระวังการเกิดปัญหาทางมลพิษด้านต่างๆ จากการประกอบกิจการ เพื่อให้ผู้ประกอบกิจการที่เข้ารับการอบรมได้มีความรู้ความเข้าใจนำความรู้ไปปฏิบัติ และจัดการสภาพแวดล้อมในสถานประกอบกิจการของท่าน ให้ถูกสุขลักษณะและลดการปล่อยมลพิษออกสู่สิ่งแวดล้อมเพื่อประชาชนในพื้นที่มีสุขภาพอนามัยที่ดี
ครับวันนี้เทศบาลตำบลบางปูนะครับจัดโครงการอบรม ครับวันนี้เทศบาลตำบลบางปูนะครับจัดโครงการอบรมผู้ประกอบกิจการฟอกหนังในพื้นที่นะครับ วันนี้เราได้เชิญผู้ประกอบกิจการฟอกหนังในพื้นที่เขตเทศบาลตำบลบางปูนะครับ เข้ามาร่วมรับฟังการอบรมนะครับ โดยมีวิทยากรที่มีความรู้ความสามารถนะครับ ได้อบรมมี 2 ประเด็นครับ2กฎหมายด้วยกัน 2 พรบก็คือพรบโรงงานอุตสาหกรรมนะครับ แล้วก็พรบส่งเสริมและรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อมนะครับ ก็ถือว่าเป็นการติวกฎหมายและระเบียบต่างๆ ให้กับผู้ประกอบกิจการนะครับ ได้รับทราบแล้วก็ได้ปฏิบัติให้เมืองบางปูนั้นเป็นเมืองอุตสาหกรรมที่ มีสิ่งแวดล้อมที่ดีต่อไปนะครับ
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
เติมเต็มความสุขและประสบการณ์แห่งความสนุกของทุกการเดินทาง The Mobility of Joyful Experience มาร่วมกันสนับสนุนเทคโนโลยีที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ที่งานบางกอกอินเตอร์เนชั่นแนลมอเตอร์โชว์ครั้งที่ 45 27 มีนาคมถึง 7 เมษายนนี้ อาคาร Challenger และ Impact Forum Hall 4 Impact เมืองทองธานี
สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ 3 in 1 ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแคลเพล็กแคลเซียมบำรุงกระดูก สนับสนุนโดยน้ำมันงาดำเซซามิเอ็กซ์ลดความดันโลหิตต้านอนุมูลอิสระต้องขวดนี้เลย